เผยภาพนก อาบี โผล่โคราช เปิดใจหลังถูกจับพร้อมเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ด จากกรณีตำรวจจับกุม อาบี อดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับนกอุศนีดาราสาวชื่อดังอดีตเพื่อนสนิทจั๊กจั่น ต่อมาทนายความได้มีการยื่นประกันตัวทั้งสองคน โดยใช้หลักทรัพย์ยื่นประกันตัวคนละ หนึ่งแสน บาท พวกเขาก็เดินทางกลับทันที จากนั้นนกอุศนีได้โพสต์ชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านเฟซบุ๊กว่า ชี้แจงค่ะ เราไม่เคยหลบหนีหมายเรียกตามที่มีข่าวออกไป ไม่เคยขาดการติดต่อกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี มีหลักฐานการติดต่อและหนังสือแจ้งเลื่อนเข้าพบครบถ้วนที่มาโคราชเพราะรับปากชาวบ้านไว้เรื่องทำโรงงาน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่ยกเลิกนะคะ เจอกันเหมือนเดิมตามที่อสมได้ประสานไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพนกอุศนีพร้อมด้วยอาบีได้เดินทางมาทำบุญที่วัดรวง ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ตามที่ได้มีการนัดหมายกับชาวบ้านไว้ก่อนหน้านี้ โดยมีชาวบ้านมาให้การต้อนรับและผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีชาวอีสาน เพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจสู้กับคดีความที่ถูกกล่าวหานกอุศนีเปิดเผยว่าในส่วนของคดีความให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งได้ตั้งทนายให้เป็นผู้ดูแลในส่วนของคดี หลังจากที่ตนนิ่งมานานไม่ตอบใดๆ ตลอดระยะเวลาที่ถูกสังคมกล่าวหาทำให้เกียนคีย์บอร์ดว่ากล่าวตนในทางเสียหายจึงให้ทนายรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินการทางกฎหมาย พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่ยังให้กำลังใจอย่างดีเสมอมา